มากินต้มเส้นจ้า พ่อ <laughs> เห็นกินน้ำลายไหลโกกเลย หากินอยู่ไสก็บ่แซ่บส่ำเฮ็ดกินอยู่บ้านก็ยังว่าพี่น้องเอ้
แล้วกำลังขัวหนูอยู่ไปชีวิต
ย ผู้ใดมีฮอดเมนูขัวหนู
ได้
พ่อครัว
ครับ
อยู่ไสล่ะวันนี้มีเมนูอะไรบ้างนะคะ
ขัวหนูครับขัวหนูมาต้อนหลาน
เนอะเอาหนูมาตอนหลาน
ครับหนูมาต้อนหลานก็มาขัวหนูสู้กิน
ครับผมค่ะกิน
ครับให้ลูกหลานได้กินทุกคน
ครับผม
ครับผม
ปูค่ะปู
อ่า
ไล่สดได้นี่ ไล่ได้นี่
เอาไลฟ์สดแล้วลูกเดี๋ยว หนาลอกเรื่อง
พ่อ
เดี๋ยวจะอาบน้ำเหรอ
อันนี้คุณพ่อเด้อจ้าบ่แม่นผัว
<laughs>
เพราะว่าไปถ่ายคลิปวิดีโอกับพ่อลงอะนะ
เหรอ
เขามีแต่คนคิดว่าเอ้ามิ้นตาได้ <laughs> คนก่อนคนก่อนคนก่อน
แฟนฝรั่ง
คนก่อนคนก่อน
อ่า เดี๋ยวกำลังรอคั่วหนูอยู่ครับ
อัน มินตาได้แฟนฝรั่งบอกคนว่า
คั่วหนู
ได้แฟนฝรั่งหยังเบิ่งหน้าคือกันปานเลข11สิมาแฟนฝรั่งหยังเดี๋ยวนี้
คั่วหนูครับรอคั่วหนู
หนูใส่ไปนิดเดียวไปนะ
โอ้หอมอ่ะ
อร่อยแบบไม่ปรุงก็อร่อย
พ่ออยากกินคั่วหนูมากเลย
ค่ะขวดหนูทาก่อน นี่แหละ สุดยอดไป
ชิมเนื้อ เฮ้ย
มันมาออกแล้วมันมาสวัสดีค่ะแล้ว
สวัสดีหรือยังเอเบล
มาแล้ว คุณพ่อยังหนุ่มอยู่เลยค่ะอย่าไปหยองเล่า
แม่
ขอบคุณครับบ่
ขอบคุณนะครับ
ยายจ่อยได้ตั้ง500ทำไมไม่เอาเงินให้ยายจ่อยไปให้ซื้อผัก
คือกันบ่
ก็พอ
เนี่ยอย่าห้องเพลงเขาบ่ได้ห้องเพลงนะเดี๋ยวนี้เขาบ่ได้ให้ห้องเพลงเขาให้มานั่งกันกินน้ำซื่อๆ
นานิด
ขั้วหนูคั่วหนูผักมาแล้ว
นานิด
โอ้โห มีเล้งด้วยนะ
มันเอาตังค์ให้พ่อบอกให้น้อย
มี
เล้งด้วย
ไม่มีตักเอาตัก
เออให้แล้ว
เอาที่ล่ะ
นะฮะ โอเคโอเคลูก
มาหยาดเขากินเว้ย พ่อใหญ่อ้วนแหม
<laughs> กิน
เอากินน้ำกันมาจังแซ่บเอา
น่าอร่อยอ่ะ อืม
ไหนเอาซ่อมหรือช้อน
โอ้โหซ่อมนี่แหละลูก กินตีนก่อน อืม
ไปซาอยู่บ่อปลามื้อนี่
อืม
บ่ดอกเนาะ
อันนี้ไม่
เพราะว่าพอมันล่อพอมันมากเลย ถ้าเขาไม่ได้รู้เรื่องหรอกถ้าว่าขอให้พอมาหรอกไปเอาต่างนะ
ฟุกอาทิตย์ แม่นฝรั่งอีหลีติครับพะนะเด้ ฟุกอาทิตย์สีเสมอ
เอาอันมูนั่น
<laughs> หลาน
พอออกมาใหม่เขากระถาม
ลอซ่อ
มาได้มาตะกี้แล้วก็อยู่บ้านนั้นได้ลูกชายเป็นลูกครึ่งฝรั่ง นี่แต่คนนึงอ่ะลูกครึ่งยังเนี่ย
อืม
ขา กระดูก
พ่อเป็นครึ่งค่ะ คนเป็นเครื่องนี่ผู้นี่ คนจะเป็นเครื่อง
เครื่องผีเครื่องคน
ที่บ้านกินเหล้า
เส้นไม่ตัดอะเนาะ
หนูไม่ได้ตัดหนูไม่ชอบ
กัดเอา เออก็ว่าเนี่ย
เกิดมานะยา แก นะตักมา เอาว่า เอาตักแกงเส้นมานี่ แกงเส้น
อร่อยเนาะหอมดีเอาลูกกินละ
อร่อย
กินได้ไม่แย่งละไม่แย่งละเดี๋ยวเอาใหม่ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตักมาจะถวย
เดี๋ยวไปอาบน้ำล้างหน้า
สวัสดีปีใหม่แน่สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดี
ถามแม่ที่หลับ
สวัสดีปีใหม่นะครับทุกๆคน
ครับ ครับ
FC มีนตรา
อยากออกซื้อน้ำขาวถาม
อินทิราโมราเลส
โอเค ไปนี่บันนี้ไปอาบน้ำ
โอ้
โอ้ยนั่นนั่น
เหยียบไง
อารมณ์ลงเองบอกร้านเรื่องอันนี้ทำไม่น้อยล่ะ
แสบแต่ว่าแสบขดแม่มัน <laughs> คือแสบขดแม่มัน
เอา อยู่อย่างเงี้ยนะคะอยู่แบบอยู่เหมือนเพื่อนกัน อยู่เหมือนเพื่อนกัน
กิ่งเป็นแต่แสกขกพอมึงแต่ <laughs> พูดไม่ชัดอะไรหรอก อยู่ไหนอ่ะ
เอาก็มาวางไว้ให้อยู่
โอ้ยพ่อไม่เห็นเอามา เธอที่ว่าโชคดี เราอยู่ละบาทเนี่ยอยู่ละ
เหมือนกัน
ห้ามกวน
หน้าเหมือนกัน
ไปมั่วหน้าดางก่อนละบาท ไปมั่วขี้แม่ขั้วกันนะ
มาเลย
ส้นก็แตก
พ่อ
แม่ไหว้แล้วสิเบิดก่อน อะไร
พี่ลุงนิกบอกว่า สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณพ่อน้องมีตาที่รักแกมมี่โก
<laughs>
เวลาพ่อพิมพ์ไง
เออ
เวลาพ่อพิมพ์พ่อจะชอบพิมพ์ชื่อหนูอย่างงี้
ใช่
เขาก็เลยสวัสดีปีใหม่เขามาสวัสดีปีใหม่
เขาอ๋อสวัสดีปีใหม่นะครับน้องนิก
จากใคร จาก
จาก
พ่อ
พ่อน้องมีตาอินทิราแกมมี่โก
อิราแกมิโก กลัวคนไม่รู้ไงตอนแรก
เพิ่นอยากเขาบ่ฮู้น่ะนะว่าเพิ่นเป็นอัน
แกมิโกแกมิโก
มีนตราอินทิราแกไม่โกน่ะนะเวลาเพิ่นลงอีหยังใน Facebook หรือว่าใน TikTok เพิ่นก็สิพิมพ์ยาวๆซั่นเด้ ดูเลยได้ความฮามาจากป่าแน่ๆใช่ค่ะหมดเลยนะทุกคน ญาติพี่น้องทุกคนเป็นคนตลกค่ะเป็นคนแบบอารมณ์ดี ใช่ละแม่ครัว แม่ครัวมาสิล่ะมาอยากออกน้ำเพิ่นอยู่บ่ มาเจ้านั่นล่ะ
แม่เก่งเส้นแซ่บที่ซื้อเสียง
มาอัน
พ่อมาจะเป็น
ใส่ผมเหรอ
ก็บอกว่าโอ๊ย
บ่ต้องเว้าก็ได้เอาหน้ามาซื่อๆก็ได้
ปล่อยอ่ะ
อันนี้แม่มาเนี่ย
กลางก็เม็ดมานะกับ
ว่างหันนี่พ่อวันนี้สิพาไปเบิ่งแม่มาเนี่ย
ผมแปะตาย
แม่ครัวนี่เฮ็ดนี่
ไอ้เขาจองบางซื้อก็ได้
อันยายนิดว่า
คือไผค่ะก็กันเอาสวัสดีค่ะสวัสดี
เอาแบบยายนิดมากเริ่ม
สวัสดี
ปีใหม่ค่
ปอดผมแปะ
ค่ะสวัสดีปี
ะ
ตาย
ใหม่จ้า
ค่ะ
แปะตาย
ทุกคนนะคะ
คือว่าดิแต่วันนั้นเรียกไอ้แปะตายแปะตาย
เพิ่นเขินเพิ่น บ่มักเว้า
บ่อยากออก
บ่อยากออกเพิ่นมาก่อนนี้แม่ครัวเฮ็ด
สมาธิ ไปไกลๆคุย
แม่ครัวทำเยอะ
ทำเยอะแต่ว่า
กินเหล้าก็เยอะคือกัน
เอออย่า
บอกเอาว่าบ่ได้บ่
บ่ต้องบอกเพิ่นก็ได้ดอก
โอ้บอกอย่างอื่นบ่
เออเฮ็ดหลายซื่อๆแต่ว่ากินเหล้าบ่หลายปานใด
เอาคือไผคักกว่ากันเนี่ยเอาสามคนเนี่ย
อืม
แม่สวย พ่อยังหนุ่มพ่อยังหนุ่มอยู่เลย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
<laughs> ยาขำ ยาขำ
เพชรไปถอดเสียมันก็ไปถอดยางไกลหลาย เปล่าลง จะมันยังยศ
ก็แล้ว
พอแล้วเนาะโอเค
จ้า พ่อก็หล่อแม่ก็สวยลูกสิไปไซบัดนี้แม่นบ่
แต่ใช่เหรอ ไอ้กุ้งยกอยู่เหรอ ก็เสยแล้วมันทีของมัน
คือพ่อมันบ่
คือจังแม่แต่น้อยๆน่ะน้องมีนเกิดเจ้าก็บ่อยากบอกน้องซุ่มหนูดอก
ครับ
คือเป็นตาหน่อยใจเลย
คือจังน้องมีนเกิดแอนดิวเกิดเจ้าบ่อยากบอกน้ำซุ่มหนูดอกแล้วว่า น้องมีนนอนบ่อ๋อนอนเออกูบ่ไปดอกสัตว์แล้วว่า
เออตัว
เดี๋ยวมันตื่นก่อนกูจังสิไปเพิ่นว่า
เวลาอากาศนะจมูกลอก
ผู้นี้มาใส่บักนั่นเด็กสบายเด้ เท่านั้น
รู้จักไหมครับถั่วแฮ
หาแม่เขาคันว่าอีน้อยๆนอน
อะไรอ่ะ
ต้นถั่วแฮ
ว่าแม่แล้วว่า
แม่นยังเขากินอะไรอยู่บ่
กูบ่บอก
กินเมี่ยง
สบายเด้
ต้นถั่วแฮนะครับ
ตัวเดียวนี่ตัว
เด็ดออกวะ
ไปกิน กับแจ่วบองนะถั่วแฮ
ตัวนี้ในโลก
กินหมดเลยเหรอหรือแกะ
เออ
ไว้นี่ เป็นลงไปใส่
แกะ
เป็นชิ้น
แกะกินแต่เม็ดมันบ่
ใช่
เหมือนถั่วญี่ปุ่น
โอ้ยเขากินน้อยมันเป็นแล้วบ่แม่นบ่นะเขาปอกกินแล้วมันไม่เป็น
ใน
อืม
นี่บ่
ต้นถั่วแฮมัก
ปล่อยไปเลยต้นเชื่อ
หายาก
พี่มาป้อนยัง
ยัง
ก่อนได้ยัง หมดหรือยังอ่ะ
อยู่บ้านนั่นซี่หามืออยู่ดอกจ้ะ
ไม่ได้เชฟด้วยนี่ไม่ได้เชฟด้วยนี่
กลับมืออื่นน่ะ อีหลี
ร้านอาหารเนี่ยนะ
<laughs> ร้านอาหารบ่ทางหลังเนี่ยปาด แกงเส้นค่ะแกงเส้น เรามาภูเก็ตมีนะภูเก็ตนี้ไปเกือบทุกเดือนเลยค่ะ เขาเรียกแกงเส้นแกงเส้นก็จะใส่ ไก่ค่ะเลือดไก่ตีนไก่อะไรเงี้ย แล้วก็เส้น
รถก็เท่แต่ว่ารถเนาะ แม่งเขาเท่แม่งเขาเท่อะรถ
นี่ช่างแม่เจ้าของเรื่องเติมว่าเขาต้อง
เห็นไหมบอก
อะไรจ๊ะเปิดใช่ไหมจ๊ะถ้าแม่จะ
เขาสั่งแม่ขอเงินกูเติมน้ำมันมา
ใช้จ๊ะ ทำไมแม่จะเปิดให้จ๊ะ
มีค่ะเดี๋ยวซอยจุก้อยตอนเย็น
มีเนื้อยังเนี่ย หายัง
มาเดี๋ยวมาแล้วเนี่ย
เขามาตอนกี่โมงอ่ะแต่อาอ้อไง
ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวรออ้อ
อ๋อมาหนึ่งเขาเอามาเหรอ
มีเดี๋ยวอ้อซื้อให้
เขาสั่งมาแล้วเนี่ย
อ้อสั่งให้แล้ว
จะได้เพิ่งเชฟปอแล้ว
แมนอยู่โอ้ยไม่ได้เชฟกันยังวะ
มาแรง
เขาใหญ่ยังอ่ะ ใหญ่ยังอ่ะ
บสันมันข้อกว้างค่ะ คอมันจะกว้าง
มักไป
ไม่ได้นะจะกิน
บ้า
ของแท้บัน
นักร้องเริ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ลองเริ่มแล้วครับ
นักร้องหลายอยู่บ้านเนี่ย เมตตาสบายเลยเมตตาสบาย
หอมไม่แน่เด้อเสียงนะ
เอามานั่งตัก
จ้าอยู่บันทอนจ้ะ
แม่ไปนั่งให้มันนั่ง
อยู่บันทอน อยู่บันทอนค่ะ
โอ้อร่อยเลย
หนูปรุงอร่อยด้วยนะ เดี๋ยวพี่ชวนรวมนะ
นักร้องนะ เพราะว่ากำลังนักร้องอยู่นี้เสียงมา
กลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนคลับน้องมิ้นได้ยินเสียงมาครับ
โอ้เน็ตไม่ค่อยดีบอก กลับบ้านนั่นสิเนาะ มีเวลาแค่ไหนก็รู้สึกไม่พออยู่ดี
กินหลายตัว
อีหลี
เบิ่งเนี่ยเบิ่งให้ซอยเนี่ย
อิ่มหรอปะกินหรอปะ
เบิ่งซอย เนี่ย
ทำไมอ่ะ
มีแต่แม่บักเอฟ
ต้องตำไป กินตำไปก่อน
โอ้ยเน็ตไม่ดี
เอสอ่ะ
ใครใช้ทรูบ้าง
ไม่มี
หนูอะ
ดีไหมเน็ตดีไหม
ทูดี
แต่โทรศัพท์อีกเครื่องนึงไม่ยังนะ
ไม่ดีหรอก
หืม
ไม่ดีหรอก
ไปเอามาไหนแน่เร็ว
ใช่
มันสะดุดบอกแน่
ที่นี่ทูได้เป๊ะเลยทูอ่ะสัญญาณเต็มเปี้ย
หืม
นิดเดียวเอาแตะเอาลิ้นแตะนิดเดียวแตะนิดเดียวก่อน
กระซัง บ่กินกันแล้วแต่
นิดเดียว มันไม่กินข้าวนานแล้ว
จะไปเปลี่ยนโทรศัพท์มาให้ เด้อพี่น้อง จะไปเปลี่ยนโทรศัพท์มาให้เด้อพี่น้อง เด้อพี่น้อง วันนี้อยู่ๆร้อนขึ้นค่ะอยู่ๆร้อนขึ้นนิดหน่อยตอนกลางวัน
ร้อนมา
ไม่กับเบาโลดเบาได้
ฮัลโหล
ร้อนมาเฉย เลยนะลุงน้อยวันเนี้ย
เออได้ยินไหม
หลังจากเราไปแจกของมา
อืม
ได้ยินไหมครับ ก็นอนเพิ่งตื่นนอนเพิ่งตื่นครับ ได้
น้องให้ถ่ายแบบงงไม่รู้ง่วง บอกทำงานเยอะ
เดี๋ยวจะอาบน้ำละ
หนูเหรอคะมีเหรอ
เออไม่มีสัญญาณ
หมายถึงเรื่องอะไรคะ <laughs> บริอ่านเลยขอโทษค่ะ
แชร์ให้ ใช่
กินข้าวไปละ ไปกินแกงเส้นเด้อลูกเด้อ
มาถึงบทเรียนสุดท้ายของ
รู้ง่
ตัวเองเอาชนะได้อย่างไร
ายนี่เนี่ย
กินข้าวไป
ให้ปลอดภัยไร้กังวลแล้วนะครับ
เออนี่ไง
ยาพวกคนเป่าใจก็ไม่
ตั้งแต่ต้นเราพูดถึงปัญหาหนี้แนวทางการจัดการหนี้นะครับ
ยานวดครับ
เออคนเยอะคนเยอะ
รวมไปถึงเคสตัวอย่างนะครับ แล้วก็วิธีการป้องกันตัวนะครับ
เยอะ โน่นเต็มเลยนู่น
บทเรียนสุดท้ายที่ผมอยากจะสื่อสารและนำเสนอ
อืม
นั่ง
ก็คือบทเรียนที่ว่าด้วยเรื่องของสินเชื่อนี่แหละครับ
ยังไม่อมนะลูกนะเคี้ยวข้าว
คนมาเยอะลูกหลานมาเยอะครับ
ว่าเป็นสินเชื่อหนึ่งที่น่าดึงมือ
เริ่ม
บิ๊กไบค์มาจากขอนแก่น
นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว
ทิชชู่
ก็มี
สินเชื่อมันเกิดขึ้นมาเพื่อ
ไอ้นะ
หลาน
สร้างประโยชน์
เร็ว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 มันเปื้อน
เป็นเชฟอยู่
นะครับ
ทิชชู่
เพราะฉะนั้นเราก็ควรใช้มันเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับชีวิต
กุ๊กเชฟ ครับ
ไม่ใช่ทำร้ายหรือ
ใช่กลับที่8กลับวันที่8พร้อมลูกแหละ
ครับ
ใช่ไหมหนู พ่อกลับด้วยใช่ไหมวันที่8พร้อมกันใช่ พรุ่งนี้
ป๊าป๊า
เฮียปลามันบึ้บเลยอะเอา
สบายไหมดูมันนั่งสบายไหม โทนกระดิกเท้างวยง